สวัสดีครับมื้อนี้เราก็มา ทอดโรตีครับ ครับ อันที่เห็นอยู่เหลืองๆก็คือเป็นเนยนะครับเนยเราก็เอาแผ่นโรตีลงไปนะครับ สักพักหนึ่งเนยละลายหอมโอ้กลิ่นหอมครับพี่น้องเนย หอมนะครับ พัก ถ้าอยากได้หอมหลายเราก็ใส่หลายใส่เนยลงไปอีก นิดนึงครับเพิ่มความหอม นะครับ ตัวนี้เราบ่ใส่น้ำมันนะครับ เราสิเอาเนยเนยแทนน้ำมันครับ นะครับ อ่านี่เป็นที่โรตีนี่ก็สั่งมานะครับ แผ่นโรตีเราสั่งมาครับอันนี้ หลังจากที่ห่อได้เสร็จเราก็ไข่ใส่นะครับโรตีใส่ไข่นะครับ ตีไข่เหลืองให้มันแตกนะครับ อ่าก็รอแป๊บหนึ่งไข่ ไข่แดงไข่ขาวมันสุกนิดนึง แล้วก็รอเตรียม กลับด้านของแผ่นโรตีนะครับนี่รออีกสักพักหนึ่งครับผมอ่ะ นี่ก็ ไก่แล้วครับ ตอนนี้ก็หอมครับว่า หอมคักครับอันนี้ อันนี้เราก็ทำการ กลับปั๊บกลับโอ้ เอาแบบที่ไม่ไหม้นะครับ นี่คือแบบไม่ไหม้นะครับ นะครับ ใส่เนยลงไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า อีกสักพักเราก็เตรียม ยกเข้าถาด ยกใส่จานครับพอกลับเสร็จแล้ว นะครับ อ่ากลับอีกทีนึงนะครับ กลับอีกทีนึงนะครับผม อ่า ได้ที่แล้วก็ใส่จานนะครับ แล้วตามไปเบิ่งครับตอนนี้ก็ นมข้นหวานครับอันนมข้นหวานนี้ เอายี่ห้อใดก็ได้นะครับใส่ครับเอากับ นะครับ อ่าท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 าครับผม อ่าเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อความหวาน พอเราทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ต้องมีปาดผักซ้อนชั่วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้ครับ เราก็เตรียม น้ำตาลทรายโรยครับหาโรยครับ โรยเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมอ่า ต่อไปเราก็มากินครับผม นะครับ เอ่อ เอาคำใหญ่ๆหนึ่งคำใหญ่บ่ไหวครับ ฮ้อนอยู่ต้องเอาส่ำนี้ก่อนครับ นะครับกินนะครับ เป่าก่อนนิดนึงเดี๋ยวสิลวกปากนะครับพี่น้อง อ่ำโอ้แซ่บครับพี่น้อง หวานมันครับ แซ่บครับเยี่ยมครับ